ตอนฝึกตนด้วยหลักธรรม นอกจากเหล่านาคน้อยจะฝึกฝนด้านสติปัญญาแล้วนั้น โครงการยังช่วยเพิ่มพูน
สมาธิแล้วรู้สึกที่ร่างกาย
ในส่วนของการฝึกปฏิบัติตน
วันทา
เมื่อเป็นสามเณรด้วยการเรียนรู้การบิณฑบาต
ไหว้
การฝึกเดินจงกรม การฝึกห่มจีวร การบิณฑบาตในอีกมิติมีประโยชน์ด้านการปฏิสัมพันธ์กับชุมชน การบิณฑบาตนั้นเป็นการปฏิบัติตามพระวินัย พระพุทธเจ้าทรงมอบบาตรไว้ให้เป็นเครื่องมือสำหรับเลี้ยงชีพของพระภิกษุสงฆ์เพื่อต้องการให้เกิดการปฏิสัมพันธ์กันระหว่างพระภิกษุกับชาวบ้าน โดยชาวบ้านถวายปัจจัย4 พระภิกษุก็ให้ธรรมะเป็นการตอบแทน การบิณฑบาตเป็นกิจ เป็นหน้าที่ เป็นกิจวัตรประจำวันของพระสงฆ์ต้องปฏิบัติในสมัยพุทธกาล ดังนั้นพระภิกษุจะต้องมีชีวิตอยู่ด้วยการพิจารณา คือปัจจเวก เหล่านาคน้อยจำเป็นต้องเรียนรู้และฝึกสิ่งนี้
ภาเวนะสทาโสที ภาวันตุเต
การเดินจงกรม ความหมายคือ ไม่ใช่การเดินชมธรรมชาติ หรือเดินเพื่อการผ่อนคลายร่างกาย หรือจิตใจ การเดินไปและเดินกลับอย่างมีสติ เพื่อปรับแต่งอิริยาบถและอินทรีย์ให้มีความเสมอกัน โดยมีหลักการปฏิบัติกับคำกล่าว คัจฉันโต วาคัจฉันมิติ ปาชานาติ เดินอยู่ก็กำหนดรู้ว่า ข้าพเจ้าเดินอยู่ เหล่านาคน้อย ได้ทำการฝึกเดินจงกรมในสถานที่อันสวยงาม ณ เมืองโบราณ จังหวัดสมุทรปราการ การห่มจีวร วัตถุประสงค์ของการนุ่งห่มด้วยประการนี้ เมื่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบังเกิดขึ้น พระองค์ได้ทรงแสดงการดำเนินชีวิตอันประเสริฐให้ชาวโลกดูว่า เสื้อผ้าเครื่องนุ่งห่ม ไม่ได้ต้องการอะไรมาก ผ้าสามผืนก็พอแล้ว คือ สบง จีวร และสังฆาฏิ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อป้องกันความร้อน ความหนาว ลม แดด ฝน และการใช้ผ้าสีเดียวกันเป็นพื้น ก็เกิดความงามแบบสงบเย็น มีความสง่าอยู่ในตัว จากนั้นเหล่านาคน้อยได้ฝึกการเรียนรู้หลักคำสอนจากกิจกรรม การเดินจงกรมเก็บดอกไม้ เพื่อทำการสร้างสิ่งบูชา พระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีพระครูใบฎีกาสันติเป็นผู้นำพาทำกิจกรรมนี้
พาเขาไปทำสิ่งที่เราไปทำคือ Nature Mandala เป็นการจัดดอกไม้เพื่อที่จะให้เขาได้บูชาพระพุทธเจ้าในส่วนของเขาเองเดินไปเก็บดอกไม้ไปเรื่อยๆพอเราไปรวมดอกไม้หลายๆดอกอยู่ในกำมือแล้วก็ให้เขาได้สงบสติอยู่กับตนเองเมื่อเขาได้ใคร่ครวญอยู่กับตนเองได้เห็นความสงบแล้วก็ได้ใคร่ครวญว่าดอกไม้นี้เราเอามาทำอะไรเรามาชวนให้เขาได้ทำด้วยความใส่ใจนั่นคือการทำเพื่อบูชาพระพุทธเจ้าเรียกว่า Nature Mandala เป็นการจัดเพื่อที่บูชาแต่การจัดคราวนี้ไม่ได้จะเป็นการจัดเพื่อจะเป็นเจกันแต่เป็นการจัดวางด้วยตัวของเขาเองด้วยความเคารพด้วยความใส่ใจได้คุยกันได้เอาดอกไม้ที่เขาเลือกมาไม่ได้เลือกมาแค่คนคนเดียวนะ 3-4 คนมาเรียงรวมกันแล้วก็มาทำงานร่วมกันนาคได้เรียนรู้อะไรได้เรียนรู้ปัญหาคืออุปสรรคเกิดลมมาพัดปะทะดอกไม้เขาก็ปลิวไปเราก็ได้ให้เด็กได้เรียนรู้ว่า ในการทำคราวนี้ปัญหาอุปสรรคมาจากอะไรแล้วก็ได้นำเสนอความหมายภาพของตนเอง
อันนี้คือวงล้อธรรมจักรนะครับ แต่อันนี้เป็นวงล้อดอกไม้สัญลักษณ์แทนศาสนาพุทธครับ
ทำเป็นรูปเป็นแบบกรอบรูปครับ ซึ่งกรอบรูปแต่ละด้านมันจะไม่เหมือนกันเลยครับ สื่อถึงการที่เราแตกต่างกันแต่เราสามารถอยู่ร่วมกันได้ครับ
อันนี้มีทั้งดอกที่เน่าและดอกที่สดทำให้รู้ว่าทุกอย่างสามารถเข้ากันได้ ถ้าเรา ปรับแต่งมันให้มันอยู่ในที่ที่ถูกต้อง
หัวใจของพระพุทธศาสนาคือการทำความดีไม่ทำความชั่วทำให้จิตใจบริสุทธิ์ครับผมตรงกลางก็เป็นหัวใจครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะทำเป็นกรอบตกแต่งเพื่อความสวยงามครับ
กราบนมัสการเพื่อนๆพี่ๆที่เคารพนะครับ มันจะมีเป็น3อันนะครับ คือสีเหลืองแทนพระพุทธ สีที่เป็นชมพูกับม่วงคือพระธรรมครับ สีเขียวคือแทนพระสงฆ์ครับ
พระรัตนตรัยมีไว้ทำไมครับลูก
มีให้เหมือนเราเป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจด้วยครับ ก็สีขาวจะเหมือนแทนเป็นตัวเรา แล้วก็มีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ล้อมรอบเราไว้ครับ
สาธุครับ เพื่อทำการบูชา พระพุทธเจ้า จากการที่ทำกลุ่มแล้วเราก็พาเด็กได้สวดมนต์เพื่อที่จะบูชาพระพุทธเจ้าสรรเสริญถึงคุณของพระพุทธเจ้าสิ่งที่วันนี้เพียงแค่เราจัดเป็นอามิสบูชาไม่พอเราก็มานั่งสมาธิได้มาสวดมนต์ก็เป็นที่น่าอนุโมทนากับคุณพ่อคุณแม่แล้วก็ผู้ที่จัดโครงการนี้เป็นอย่างดียิ่งก็ขออนุโมทนาในส่วนกุศลในส่วนของเจตนาที่มีความปรารภที่ทำตรงนี้ขออนุโมทนาขอเจริญพร
จากกิจกรรมทั้งหมดที่ผ่านมา เหล่านาคน้อยได้รับทั้งความรู้และสมาธิสู่จิตใจ พร้อมกับการเดินทางสู่การบรรพชา ณ ใต้ต้นพระศรีมหาโพธิ์ ประเทศอินเดีย การเดินทางในดินแดนพุทธองค์ของเหล่านาคน้อยถึงจุดเริ่มต้นแล้ว ณ ดินแดนอันศักดิ์สิทธิ์ เรื่องราวการเดินทางของเหล่านาคน้อยจะเป็นเช่นไร ติดตามได้ในตอนหน้ากับรายการต้นกล้าปัญญาธรรม